บวงสรวงนะครับธี่หยด 3 อีกไม่ถึงเดือนนะฮะทุกคนก็จะได้ดูกันแล้วผมเองก็ตื่นเต้นเห็น trailer ล่าสุดไปก็รู้สึกว่าแบบเห็นแบบอยากเห็นมันจริงๆอะไรเงี้ยครับมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องค่อนข้างเยอะ ภาคนี้ถือว่าก็ใส่สุดครับ เพราะว่าทั้ง production เอ่ยนะครับแล้วก็ ทีมนักแสดงด้วยนะครับแล้วก็เรื่องราวเนี่ยมันค่อนข้างหนักมากๆ ภาค 3 เนี่ย มันเดือดในที่นี้มันจะเดือดในเรื่องของความหลอนและความน่ากลัวด้วย ก็ยังไม่ทิ้งครับแต่พี่คนเขียนบทก็ยังอยากให้ถอดเสื้ออยู่ดีนะครับทำไมผีชุดดำถึงได้จองล้างจองผลาญครอบครัวตัวยอมากๆนะภาค3เนี่ยจะบอกว่าทุกคนที่อยู่ในครอบครัวตัวยอเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญมากๆครับวันนี้ก็มาบวงสรวงนะครับธี่หยด
ใช่แล้วค่ะ
3 ใกล้แล้วครับอีกไม่ถึงเดือนนะฮะทุกคนก็จะได้ดูกันแล้วผมเองก็ตื่นเต้นเห็น trailer ล่าสุดไปก็รู้สึกว่าแบบ อยากเห็นแบบอยากเห็นมันจริง ๆอะไรเงี้ยครับ
อ่ะภาคนี้จะสยองขวัญขนาดไหน
คือ ภาคนี้ครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ ด้วยการทำงานครับมันหนักขึ้นมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่าโอเค มันดีที่ในฐานะนักแสดงเองเนี่ยรู้สึกว่ามันยากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เรื่องราวของตัวละครหรือว่าเรื่องการเดินทางการผจญภัยของการไปตามหายี่อะไรเงี้ยครับหรือแม้กระทั่ง บทบาทของน้องยี่เองในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆรับบทหนักมากๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า ไอ้พวก sequence ตรงนี้มันทำให้หนังมันเกิดความน่าสนใจแล้วก็มันมีความสนุกตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็ เป็นความตั้งใจจริงๆที่หลังจากเราทำธี่หยดภาค2ไปเนี่ยภาค3เนี่ยทางพี่ต้อมพี่ปั๊บเองเนี่ยตั้งใจว่าอยากให้มันมีความ น่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิมความหลอนหนักกว่าเดิมให้คนดูรู้สึกว่าแบบ ติดตาติดใจอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
แต่ว่าวันนี้ทุกอย่างเต็มหมดทั้งผีทั้งบูทั้งอะไรเต็มทุกอย่าง
คือใส่สุดทุกอย่างในภาคนี้
ภาคนี้ถือว่าก็ใส่สุดครับเพราะว่าทั้ง production เอ่ยนะครับแล้วก็ ทีมนักแสดงด้วยนะครับแล้วก็เรื่องราวเนี่ยมันค่อนข้างหนักมากๆผมว่าภาคนี้ค่อนข้างเดือดครับเดือดคิดว่าภาค2เดือดแล้วนะแต่มันคนละมุมมองครับภาค2มันเดือดในความเป็นแอคชั่นซะส่วนใหญ่นะแต่ว่าภาค3เนี่ย มันเดือดในที่นี้มันจะเดือดในเรื่องของความหลอนและความน่ากลัวด้วย
ถ้าหลอนถ้าสยองขนาดเนี้ยคนไปดูต้องเตรียมตัวเตรียมใจยังไงอ่ะพี่ยักษ์
ผมว่าหลายๆอย่างคนดูอาจจะยังคาดเดาไม่ได้เนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่า มันไม่ได้มีส่วนมาจากนิยายใช่ไหมครับไม่ได้มีส่วนรูปเล่มอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องราวเนี่ยเราปูขึ้นมาเองนะครับผม ต่อเนื่องจากภาค2อะไรเงี้ยครับ ผมรู้สึกว่า รู้สึกว่าคนดูน่าจะชอบภาคนี้นะครับแล้วเราก็หวังว่าคนดูจะรู้สึกว่าการได้ดูภาค3เนี่ย complete คำถามแล้วก็ complete ในความรู้สึกของคนดูด้วยเช่นกัน
เห็นภาคนี้ไม่ใช่แค่ในป่ามีลงน้ำด้วยในน้ำอีก
ภาคนี้ทุกอย่างเลยครับถ้ำป่าแม่น้ำแควใต้น้ำ อยู่ในโรงเรียนบ้างอยู่ ถ่ายในสตูดิโอด้วยอะไรเงี้ยครับ
ไปทุกที่
คือทุกที่ครับงบเยอะครับ
อ่างบเยอะ
พอภาค3มาแล้วไงครับ
เออ
เหมือนกับโอเค ทางทีมทางผู้มีอุปการะเขาก็เปิดโอกาสให้ทาง production ได้เพิ่มเติม
อืม
ความสนุกความตื่นเต้นเข้าไปนะฮะใน part ของการถ่ายทำอะไรเงี้ย ก็เลยจะมีอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจคนดูค่อนข้างเยอะสำหรับภาคนี้
ค่ะ
รวมถึงซิกแพคเราด้วยก็จะตื่นตาตื่นใจคนดูเหมือนกัน
ก็ยังไม่ทิ้งครับแต่พี่คนเขียนบทก็ยังอยากให้ถอดเสื้ออยู่ดีนะครับ
เออ
แต่ว่ามันมีเหตุผลของมันครับ
อ่า
คือจริงๆแล้วจะบอกว่า ทำไมผีชุดดำถึงได้จองล้างจองผลาญ ครอบครัวตัวยอมากๆนะ ด้วยภาค3เนี่ยจะบอกว่าทุกคนที่อยู่ในครอบครัวตัวยอเนี่ย เป็น กุญแจสำคัญมากๆสำหรับผีชุดดำ นะครับทุกคนมี เขาเรียกว่า อะไรเหมือนถ้าสมมติว่ามีปัจจัยแล้วกันมีปัจจัยที่เหมาะที่จะทำให้ผีชุดดำเนี่ยกลับมาหรือว่าผีชุดดำเนี่ยฟื้นขึ้นมาอะไรประมาณนี้แต่ว่าในภาค3เนี่ยจะบอกว่าคนดูจะได้เดินทางในการเรียนรู้จักผีชุดดำเนี่ยมากขึ้นเพราะว่าเราจะมีการย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นของผีชุดดำแบบจริง
อ่า จะรู้ว่าที่มาที่ไปคืออะไร
ๆใช่ครับ
เออเอาเมื่อกี้บอกว่าเขาเขียนบทเพื่อให้ถอดเสื้อ
อืม
มันยังไงคะ
บอกได้ประมาณนี้ <laughs> ใบ้มากไม่ได้อะไรเงี้ยตัวยักษ์เองเนี่ยก็ถือว่า คือมันมีเหตุผลให้ต้องถอดเสื้อโดนขึงมือขึงเท้าเอาไว้อะไรเงี้ยครับ
หรือว่าจะเป็นกำไร
ภาคนี้ถอดเยอะ
ผมว่า
อยากให้เป็นกำไรคนดูอะไรแบบนี้หรือเปล่า
มันเห็นแป๊บๆนะแบบไม่ได้เห็นแบบอะไรมากไม่ได้โชว์แบบเป็นซีนแบบโชว์กล้ามหรืออะไรอย่างเงี้ย
อลังการ เออแต่ละคนก็แซวว่าแบบว่าเป็นซิกแพค 3D นะคะ
นะฮะภาคนี้ตั้งใจให้แบบพี่ยักษ์มีความตัวใหญ่ขึ้น ไซส์ใหญ่ขึ้นประมาณนั้นครับ
ไซส์
เราต้องไปเพิ่มตรงไหนบ้างอ่ะกล้ามซิกแพค
ไซส์ ฮะ
ไซส์ซิกแพค
ใจเย็น
ใช่ครับไซส์ซิกแพคไซส์ตัวให้มันใหญ่ขึ้นเพราะว่า
เออ
อยู่ดีกินดีอยู่ดีกินดีด้วยนะฮะ
ๆอ่า
ทำงานที่ไร่อะไรเงี้ยคุณแม่ก็เลี้ยงดูอยู่กับน้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหลังจากเหตุการณ์ภาค2จบลงไปใช่ไหมฮะ ก็ให้ได้เห็นพัฒนาการของตัวละครหลายๆคน
ต้อง
ครับไม่ว่าจะเป็นหยาดด้วย
ต้องฟิตยังไงบ้างคะต้องฟิตยังไงบ้าง
กินเยอะๆครับ คือภาค1ภาค2เนี่ยผมแบบ โอเคมันค่อนข้างที่จะแบบตัวประมาณนึงอะไรใช่ไหมฮะภาค3เนี่ยต้องขุนตัวเองให้ทานได้เยอะขึ้นเข้าฟิตเนส ยกน้ำหนักให้มากขึ้นอะไรประมาณนี้ใช่
ณเดชน์เคยบาดเจ็บมานะคะเวลาเล่นซีนแบบแอ ชั่นอย่างเงี้ยมันเรา save ตัวเองมากน้อยขนาดไหนเพราะว่า
จริงๆก็ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาครับแต่ว่า คือบางอย่างเนี่ยถ้าสมมติว่าในฉากเนี่ยมันเกิดอะไรที่มันผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย ที่มันไม่ได้โอ้โหแบบ เป็นอันตรายมากๆหรือว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วเนี่ยเราก็จะ carry on ซีนนั้นต่อไป นะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราบาดเจ็บมากๆหรืออะไรที่มันเป็นอันตราย เกิดขึ้นกับเราเองหรือกับเกิดขึ้นกับ คนที่เล่นด้วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบรู้ว่า limit อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับ
มือที่เคยเจ็บตอนนั้นตอน
มือที่เคยเจ็บตอนนี้ก็ยังระวังอยู่แต่ว่าถามว่ามันไม่ค่อยได้มีผลเท่าไหร่ ในลักษณะของการต่อยอะไรที่มันแข็งๆเนี่ยอันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ ซึ่งในการถ่ายทำเราก็คงต่อยนักแสดงด้วยกันจริงๆไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
อย่าง
ใช่มันก็จะมีมุมกล้องมีเทคนิคการถ่ายทำที่มันทำให้ safe ทั้งคู่ด้วย
มันแอบเสียวไหมอ่ะเออ
มีเผลออ่ะ
ไม่เสียวครับเลือดบ้ามันค่อนข้างเยอะครับเราก็อยากแบบเต็มที่อะไรเงี้ยไม่ได้อยากให้รู้สึกว่ามันมาเป็นแบบ
กักกัก
ข้อจำกัดในการแสดงของเราอะไรเงี้ยครับ
มีเผลอไหมอ่ะใส่ไปสุดใส่ไปเต็มแรงแล้วแบบเอ้ยลืมว่าตัวเองเคยเจ็บ
ไม่มีครับยังไงก็ต้องเอาชีวิตรอดเพื่อที่ทีมงานจะได้ถ่ายวันต่อไปให้ได้ <laughs> มันเกินไปก็ไม่ไหวครับเดือดร้อนคนอื่น
อ่ะถามได้ถามถึง